ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นข่าวแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดครับเตรียมที่จะเปิดตัวทางด้านชยามีซาฟารีแบ็คขวาของทีมชาติมาเลเซียในการร่วมทัพ 2021 ในช่วงเลกที่ 2 นี้เลยครับโดยที่หน้าทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดครับทีมในศึกเดอะเวิลด์ลีกครับเตรียมที่จะเปิดตัวแบ็คขวาทีมชาติมาเลเซียมาร่วมทีมครับหลังจบศึกทางด้านชิงเจ้าอาเซียน AFF Suzuki ครับ 2021 นี้เลยฮะโดยก่อนหน้านี้ครับทัพกิรินพยองครับได้ตัดสินใจปล่อยตัวทางด้านเจสซี่เคเรนออกไปครับหลังจากที่เจ้าตัวไม่ได้มีชื่อติดทีมชาติฟิลิปปินส์ทำให้ยังไม่สามารถเปลี่ยนมาใช้เป็นโควต้าอาเซียนได้ฮะโดยที่หนาล่าสุดครับทางด้านมาริวยูรอฟกี้ครับกำลังที่จะได้สมาชิกใหม่อย่างดาวเตะวัย 23 ปีที่สามารถเล่นได้ทั้งปีกขวาและเบคขวามาร่วมทีมเลยฮะสำหรับทางด้านซาฟารีครับถือเป็นเด็กปั้นของสโมสรสลังงอนในลีกของทางด้านมาเลเซียโดยที่ผ่านมาตลอด 5 ปีลงสนามไปแล้วทั้งหมด 107 นัดพร้อมยิงไป 14 ประตูและนอกจากนี้ครับเจ้าตัวยังเคยยิงประตูใส่ทีมชาติไทยในศึกทางด้านชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศเมื่อปี 2018 อีกด้วยแหละครับโดยนอกจากนี้ครับทางด้านเมืองทองครับยังจะดึงตัวทางด้านอธิคุณมีทวมกลับมาร่วมทีมอีกครั้งรวมถึงกำลังพิจารณาทางด้านทาริสกองหน้าชาวบราซิลของทางด้านอุดรธานีมาร่วมทีมอีกรายอีกด้วยแหละครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับต้องกรองกันหน่อยครับเมื่อทางด้านสุพรรณบุรี FC ครับใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวทางด้านเจ้าพีมพัชรพล อินทนีกองกลางของทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดเข้ามาร่วมทีมในช่วงทลีกเลกที่ 2 นี้แหละครับโดยที่หน้าทางด้านพัชรพล อินทนีครับอดีตกองกลางของทางด้านทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีแทบไม่ได้รับโอกาสจากทางด้านบริยูโรปกี้เลยในช่วงแรกๆหลังลงสนามไปเพียงแค่ 24 นาทีเท่านั้นครับจาก15 นัดที่ผ่านมาโดยส่วนใหญ่ครับทางด้านบริวมักจะเลือกใช้นักเตะอย่างทางด้านบุรเทพป้อมพันธ์และทางด้านธีรพลโยเย้ยพิชาอุตราและทางด้านวงศกรชัยคุณทวินมากกว่าเลยฮะโดยที่นอกจากนี้ครับการที่ทางด้านโซลวิทย์พานทองครับหายเจ็บกลับมาทำให้เจ้าพีมจำเป็นต้องย้ายทีมเพื่อหาโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องและสำหรับทางด้านเพชรพลครับเป็นอดีตเด็กปั้นของทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดแต่ก่อนหน้านี้ครับเคยโดนส่งไปให้กับอุดรธานี FC ยืมตัวไปใช้งานมาแล้วเมื่อปี 2017 เลยครับต้องติดตามกันต่อไปครับว่าข่าวนี้สุพรรณบุรี FC จะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเจ้าพีมสำเร็จหรือไม่เลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับข่าวนี้ถือว่าน่าสนใจแต่ก็ต้องกรองกันหน่อยอีกแล้วครับเมื่อทางด้านช้างเผือกเชียงใหม่ ยุไนเต็ดเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอขอยืมตัวจากนั้นเอกนิษฐ์ ปัญญาจอมทัพของทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดมาร่วมทีมในช่วงเลกที่ 2 ของศึกฟุตบอลลีโวทลีก 2021 เลยฮะ โดยทั้งนี้ครับสถานการณ์ของทางด้านช้างเผือกในเลกแรกถือว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หลังจากที่ผ่านมา15นัดมี6คะแนนหลังอันดับสุดท้ายของตารางไทยลีกและล่าสุดครับทางด้านทัพช้างเผือกครับเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อขอยืมตัวเอกนิษฐ์ปัญญามิดฟิลด์วัย 22 ปีมาใช้งานในช่วงเลกที่ 2เพื่อช่วยเรียกฟอร์มเก่งกลับมาอีกครั้งเลยฮะและสำหรับทางด้านเอกนิษฐ์ปัญญาหรือเจ้าบุ๊กครับเล็กๆลงสนามให้กับเชียงใหม่ขอไปครับไปกับเชียงรายไปทั้งหมด 11 นัดรวมเป็นเวลา 385 นาทีโดยไม่มีเกมไหนที่ลงสนามครบ 90 นาทีเลยครับสำหรับทางด้านเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเลยฮะ ในขณะที่ประเด็นถัดไปมาที่ทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาได้4กันหน่อยครับทางด้านโค้ชโจครับหวังที่จะหาแข้งใหม่ยกระดับนครราชสีมาเล็งรับแข้งก่อนเปิดเล็กๆนะฮะโดยที่หน้าทางด้านหลังจากที่พลพรรคสวรรค์แคทนครราชสีมามาได้4ครับทำผลงานตลอด15นัดช่วงเล็กๆในศึกฟุตบอลไทยลีก 2021 จบอันดับที่ 10 ของตารางลงสนามแค่15นัดชนะ 5 เสมอ 4 และแพ้ไปถึง 6 นัดเก็บได้ 19 คะแนนซึ่งเฮดโค้ชใหญ่ของทีมอย่างทางด้านโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นมองภาพรวมว่ายังไม่ดีพอแม้ว่าผ่านมา15นัดเล็กๆผลงานก็ถือว่าทีมดีกว่าในฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมาเลยครับโดยที่นัดล่าสุดครับผู้สื่อข่าวสยามสปอร์ตครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้รับการเปิดเผยจากโค้ชโจครับถึงเรื่องของการเสริมทัพหลังจบเล็กๆครับว่าผมยังไม่ขอตอบเรื่องนักเตะต่างชาติโอเคเดี๋ยวตลาดซื้อขายจะเปิดในช่วงปิดเล็กมันก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนได้2คนแต่ว่าใครที่จะต้องปรับเปลี่ยนหรือใครที่จะต้องออกเดี๋ยวจะต้องขอไปนั่งพูดคุยกับทีมงานและผู้บริหารก่อนในการตัดสินใจทั้งนี้ครับเรามีทีมงานในเรื่องของการปรับเปลี่ยนในช่วงตลาดซื้อขายเรามีทีมงานที่จะประเมินในเรื่องของการวิเคราะห์ตลอดช่วงเล็กๆครับว่าทีมของเราขาดอะไรไปเราจะต้องเติมอะไรและขอมาแก้ไขในการฝึกซ้อมและก็เรื่องของการเตรียมทีมบนเครื่องครับว่าเราจะต้องแก้ไขจุดอ่อนตรงไหนแล้วก็ดูคนที่จะเข้ามาเสริมสามารถเติมเต็มสิ่งที่เป็นข้อบกพร่องของเราและเข้ามายกระดับของทีมอันนี้เป็นสิ่งที่ในเดือนธันวาคมนี้เราจะต้องทำแหละครับสำหรับทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาสด้า FC แหละครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับถือว่าลุยงานทันทีครับเมื่อทางด้านอิชิคุมทัพปราสาทสายฟ้าซ้อมเตรียมทีมในช่วงเลกที่ 2 นี้เลยฮะโดยที่หน้าทางด้านมาซาทาดาอิชิครับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นคุมลูกทีมทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงฝึกซ้อมทันทีหลังย้ายเข้ามารับตำแหน่งกุนซือคนล่าสุดของอดีตแชมป์ไทยลีก 6 สมัยเพื่อเตรียมทีมในช่วงเลกที่ 2 ที่จะกลับมาแข่งอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมนี้แหละครับโดยที่หน้าทั้งนี้ครับกุนซือดีกรีแชมป์เจลีกวัย 54 ปีครับที่ก่อนหน้านี้ได้มีภาพการนั่งประชุมกับเหล่าผู้บริหารของสโมสรบุรีรัมย์และทีมงานสตาฟที่เกี่ยวข้องในการเตรียมแผนงานโครงสร้างการเล่นของทีมหลังจากนี้ครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการสู้ศึกดิวเวอร์ลีก 2021 ในช่วงเลกที่ 2 ต่อไปเลยครับอย่างไรก็ตามครับขุมกำลังของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงนี้จะไม่มีแข้งที่ติดทีมชาติไทยในชุด AFF Suzuki ครับ 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์ทั้งหมด4รายอาทิเช่นทางด้านสุภชัยใจเด็ดสุภโชคสารชาติศิวรักษ์เทศสูงเนินและทางด้านนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านแข้งต่างชาติที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ที่เปิดตัวชูเสื้อไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างทางด้านอายุมาชิงกาปีกดีกรีทีมชาติเคนยาและทางด้านโจนาธานบูริกี้ดาวยิงดีกรีทีมชาติคองโกก็เริ่มฝึกซ้อมกับต้นสังกัดใหม่แล้วเช่นกันเลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงเย็นวันนี้ครับมาที่ทางด้านยูบองซูกันหน่อยครับตัวรุกของทางด้านฉลามชลชลบุรี FC ครับได้ออกมาเผยหลังปลดล็อกซัดประตูให้กับทีมในนัดส่งท้ายเล็กๆของศึกลิเวอร์ลีก 2021 เลยฮะโดยจีน่าดาวเตะชาวเกาหลีใต้ครับนับเป็นนักเตะที่โชคร้ายกับจังหวะสุดท้ายในการจบสกอร์มากที่สุดคนหนึ่งในลีกก็เลยก็ว่าได้ครับซึ่งทางตัวของทางด้านยูบองซูก็สามารถทำประตูปลดล็อกให้กับตัวเองได้สำเร็จหลังทำได้2ประตูในเกมสุดท้ายเล็กๆครับช่วยต้นสังกัดชลบุรี FC เปิดบ้านเอาชนะราชบุรีมิตรผล FC ไปได้3-0ในเกมเมื่อคืนวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเลยฮะโดยซึ่งหลังจบเกมในแมตช์สั่งลาของทางด้านยูบองซูครับก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางแฟนเพจ Facebook ส่วนตัวครับว่าเป็นแมตช์สุดท้ายของเลกแรกที่ยอดเยี่ยมจริงๆผมต้องขอขอบคุณแฟนบอลเพื่อนร่วมทีมและทีมงานสตาฟทุกคนที่ยังคงเชื่อมั่นในตัวผมและยังคงรอผมจนวินาทีสุดท้ายซึ่งผมก็ดีใจที่สุดผมดีใจมากๆที่ทีมของเราเอาชนะเราทำผลงานเป็นที่น่าพอใจและขึ้นมาอยู่ที่อันดับ3เลยฮะและสำหรับ2ประตูในเกมดังกล่าวครับถือเป็นประตูลูกที่2และ3ของทางด้านยูบงซูกับทัพฉลามชลจากการลงสนาม15นัดในศึกเลเวอร์ลีก 2021 ก่อนจะกลับมาลุยศึกกันในต่อในช่วงเลกที่2ในช่วงเดือนมกราคมนี้แหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ